รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ ท่องถึงถิ่นเที่ยวฟินวัฒนธรรมนะครับรายการที่จะนำเสนอไลฟ์สไตล์การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมสะท้อนถึงภูมิปัญญาวิถีดำรงชีวิตของคนไทยครับผ่าน 15 เส้นทางใน 5 ภูมิภาคครับพบกับผมแม็กกี้จีรโรจน์ครับและวันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่นี่ครับชุมชนบางกอบัวจังหวัดสมุทรปราการครับ ที่นี่ครับล้อมรอบไปด้วยพื้นที่สีเขียวธรรมชาตินะครับและคนกรุงเทพสามารถสัมผัสได้เพราะว่าอยู่ใกล้กรุงเทพมากเลยครับ
ทริปนี้หนุ่มแม็กกี้พามาเที่ยวแทบจะยังไม่พ้นเขตกรุงเทพมหานครเลยนะครับ เพราะชุมชนบางกอบัวอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ เป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางท่องเที่ยวคุ้งบางกระเจ้าที่เราคุ้นเคยกันดีนี่เองครับ บริเวณนี้เป็นพื้นที่ราบลุ่มซึ่งในอดีตเต็มไปด้วยกอบัวขึ้นอยู่ตามหนองน้ำลำคลอง จึงเรียกกันว่าบางกอบัวครับ และคนที่จะพาหนุ่มแม็กกี้ไปเที่ยววันนี้ก็คือพี่อเนกเจ้าถิ่นของที่นี่นั่นเองครับ
วันนี้เราจะมีกิจกรรมหลายอย่างด้วยกันนะครับ อย่างเช่น การล่องเรือชมธรรมชาติที่นี่ของเราสวยมากนะครับ
ครับ ครับ ครับได้ข่าวว่าที่นี่เป็นพื้นที่อนุรักษ์ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับที่นี่จะเป็นพื้นที่อนุรักษ์ เดิมของเรานี่ก็จะเป็นปลูกไม้พื้นถิ่นเป็นพวกไม้ผลนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้วยหมากมะนาวมะพร้าวอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ
ใช่ครับ
และที่สำคัญมีสมุนไพรด้วย
ใช่ครับสมุนไพรที่นี่เราก็สามารถเอามาประยุกต์ทำต่างๆได้นะครับไม่ว่าจะเป็นลูกประคบสมุนไพรการนำสมุนไพรมาทำเป็นสมุนไพรแช่เท้าอะไรเงี้ยครับใช่ครับเราก็จะใช้สมุนไพรพื้นถิ่นของเรานี่แหละใช่ครับมาต่อยอดขึ้นไป
ครับผม โอ้โหฟังแค่นี้ก็น่าสนใจแล้วนะครับพี่เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าไหมครับ
ใช่ครับ ครับเดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยครับ
ไปครับ พี่เนี่ยครับเดี๋ยวเรากำลังจะลงเรือใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับเดี๋ยวจะล่องเรือไปชมบรรยากาศของคุ้งบางกระเจ้าเราในเส้นทางนี้ก็ประมาณ40นาทีเดี๋ยวเราจะผ่านอุโมงค์จากซุ้มต้นไทรไป
มันเป็นเหมือนที่เขา
ใช่ครับ
ดีไซน์กันเลยใช่ไหมอุโมงค์จากไปแล้วถึงกลับเนี่ยใช้เวลาประมาณขนาดไหนครับ
ใช่ ประมาณ40นาที
40 นาที
ใช่ครับ
โอ้แล้วระหว่างทางนอกจากไอ้ซุ้มจากเราจะเจออะไรบ้างครับ
ก็จะเป็นอุโมงค์จากซุ้มต้นไทรไปครับเราไปสุดที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศที่ริมแม่น้ำกัน
ครับผม โอ้
ชาวบ้านเนี่ยเมื่อก่อนจะใช้เส้นน้ำเป็นหลักในการสัญจรไปมานะครับเอาผลไม้ไปขายพระโขนงคลองเตย
โอ้โหไปถึงพระโขนงคลองเตยเลยฮะ
หรือว่า ใช่ครับอยู่ฝั่งตรงข้าม
เขาก็พายเรือไปอย่างเงี้ยนะ
ครับ พายเรือข้ามแม่น้ำไปเลย
คนสมัยก่อน
ใช่ครับ
โอ้โหแต่สมัยนี้น่าจะน้อยลงนะครับพี่อเนก
ใช่ครับเพราะว่าตอนนี้เรามีประตูกั้นอยู่ชาวบ้านก็เลยเข้าออกไม่ได้ครับ
โอ้ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับผมถ้าพูดถึงกิจกรรมล่องเรือเนี่ยฮะ
ครับ
ชาวชุมชนบางกอบัวนี่หมายถึงว่าคิดลำเท่าไหร่หรือยังไงอะไรเท่าไหร่พี่ลองบอก
อ๋อตอนนี้ลำละ500 บาทนั่งได้5 คนครับ
นั่งได้5 คนใช่ไหมฮะ1 2 3 4 5ถ้าเกิดมากับเพื่อนๆก็ได้แต่ถ้าเกิดใครมาสมมติ2
ใช่ครับ
คนน่ะทำยังไง
2 คนก็จะเป็นราคาเหมาครับใช่ครับ
ราคาเหมาอ๋อก็หารกันไปหรือยังไงก็ได้แล้วแต่ครับเดี๋ยวเราล่องเรือจากตรงนี้ไปนะครับไปเจออะไรอีกครับพี่อเนกครับ
500 บาท ใช่ครับ ครับ เดี๋ยวเราจะมีซุ้มต้นไทรครับแล้วจะมีอีกหนึ่งอุโมงค์ครับอุโมงค์นั้นจะสวยมาก
อุโมงค์เรียกว่าอุโมงค์จากอุโมงค์ซุ้มอุโมงค์จากนะครับผมนะแล้วก็สำหรับนักท่องเที่ยวแบบผมนะครับสามารถที่จะถ่ายรูปกันแบบว่าเป็น
อุโมงค์จากครับ ใช่ครับ
highlight shot เลยก็ได้แล้วก็ลงโซเชียลกันก็ได้ใช่ไหมพี่
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ผู้ชมเราไปเลยเลยครับ
ล่องเรือลัดเลาะผ่านพื้นที่สีเขียวลอดซุ้มต้นจากที่ทอดกิ่งก้านโค้งเป็นอุโมงค์ปกคลุมสายน้ำ ท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติแสนสดชื่น ทำให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสถึงความฟิน จนแทบจะลืมความวุ่นวายของสังคมเมืองไปเลยล่ะครับ แต่ไฮไลท์ของการล่องเรือไม่ได้มีแค่นี้ครับ ถ้าจะให้สัมผัสแบบเข้าถึงวิถีชุมชนบางกอบัว ต้องฟังบทลำนำเหเรือบอกเล่าเรื่องราวของลำน้ำที่อยู่คู่กับชุมชนไปด้วย จึงจะเรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบอย่างแท้จริง
ที่คนเขาเรียกคลองแพก็จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นอัตลักษณ์ของคลองแพนี่คือ เมื่อก่อนเนี่ยคลองแพเนี่ยมีเรือนแพมากเสร็จแล้วเนี่ยถูกผลักดันขึ้นตลิ่งหมดเลยโดยที่ไปฝางทางของกรมเจ้าท่าเขา ก็ดันพวกนี้เข้ามาอยู่ตลิ่งแต่คนก็ยังติดปากเรียกแพอยู่นะครับผมอยากให้นักท่องเที่ยวได้มีความจำมากขึ้นนะครับก็เลยเอาตรงนี้เข้ามาเป็นบทเฮ ลำนำลำนาวา ลอยเลือน เขื่อน ลง สู่ทิศ สู่ทางลง ลงสู่เจ้า พญา เฮ เรือ ช่างงามเรือเมื่อได้ยน และลิ้วลิ้วตามลม ลิ้วตามลม ชม ขบวนเรือ คลองแพ ชา และชมฝั่ง ชา มีพร้อมพัง อย่างสมบูรณ์ ให้ สายน้ำอย่างเพิ่ม พูน มีพระคุณ พี่น้องเรา เฮ
ในอดีตชาวชุมชนบางกอบัวจะเดินทางสัญจร โดยล่องเรือออกมาถึงปากคลองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งเพียงแค่ข้ามแม่น้ำไปก็จะเป็นเขตบางนา เขตบางจาก พระโขนง และคลองเตยแล้วครับ แทบไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมล่ะครับว่า วิถีชุมชนแบบดั้งเดิม และธรรมชาติอันบริสุทธิ์ จะอยู่ใกล้กรุงเทพมหานครแค่นี้เอง